สวัสดีครับ วันนี้พาชมตัว Kawasaki Boss 175 cc ครับตัวนี้ สวยนะครับ ลองสตาร์ทให้ดู นิ่มๆครับ ครับ ระบบไฟครบ ยางใหม่ๆเลยครับ มีเบาะแตกแรงงานนิดหน่อยครับตัวนี้ สภาพโดยรวมโอเคเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่มดี อัตราเร่งดี สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ที่ตัวอำเภอกันทรลักษ์ครับ ขอบคุณครับ